เอาแล้ว คึกคืนครับมื้อนี้ค่อนข้างคึกคืนเนาะพี่น้องเนาะ แม่ค้าคนไทยหลาย อืมเบิ่งที่ละพี่น้องญาติกันปุ๊บปั๊ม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 เอากันไปขายพี่น้อง ผักหวานกองใหญ่ๆเหมือนละพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวบรรณ์ บ้านท่งเด้อพี่น้องเด้อ มาพบพ้อกับบ่าวบรรณ์ บ้านท่งตอนเช้าๆเด้อพี่น้องเด้อเสาร์วันที่สิบเอ็ดเมษายนเนาะพี่น้องเนาะสองพันห้าร้อยหกสิบหก ตลาดช่องจอมพี่น้องตอนเช้าๆ ว่ามื้อนี้ฝนลงใหม่ๆพอดีเขาฝนลงทางบ้านเพิ่น เขาสิมีหยังมาฝากพี่ฝากน้องในตลาดเช้าช่องจอมพี่น้อง เขาสิมีอึ่งบ่ ก็ได้ให้พี่น้องเฮาได้ไปค้าไปขายไปสร้างรายได้เนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้อง ไปเบิ่ง อย่าลืมเลยพี่น้องฝากเยอะหน่อย ตลาดช่องจอม ตลาดสดตลาดเช้าช่องจอมมีทุกมือพี่น้อง มีทุกวัน หลังโลตัสเด้อพี่น้องเด้อมีทุกวันเปิดตั้งแต่ หกโมงเช้า ถึงฮอดสามโมงเช้าพี่น้องสิมี ปลาสด มีผักหวานหลายช่วงนี้ผักหวานผักดอกกระเจียวปลา ปลาเสี่ยมปลากดหลายๆอย่างพี่น้อง มื้อนี้ท่าทางที่คือคืนเพราะ คนบ้านเฮาเพิ่นก็แวะซื้อไปฝากพี่ฝากน้องเนาะ ไปไปติดตามเบิ่งพี่น้อง ครับ มาคันนี้ก็กระเจียวแดงเต็มรถเลยพี่น้อง เจียวแดงบุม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  เจียวแดง เจียวขาว กระเจียวทะลักง่าพี่น้อง กระเจียวดอกกระเจียว อืมเจียวแดงเต็มรถเลยมื้อนี้ มีแต่กระเจียวแดงเลยพี่น้อง ลงรถเป็นหมดเลยพี่น้อง มื้อนี้แม่ค้าคนไทยก็ค่อนข้างมาหลายนะพี่น้องคือเขินอยู่คือกัน นี่กำลังเพิ่นกำลังขนของขึ้นมาครับขั้นสองขั้นสามขั้น อันนี้เอาเกียวแดงโดยเฉพาะเลยพี่น้อง เต็มรถเลยกับเกียวแดง เป็นผักหวานเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้โลละร้อยสิบบาทผักหวานไทย ร้อยสิบบาทพี่น้องผักหวาน ปลาพี่น้องเป็นปลา ปลาเสี่ยมกับกุ้ง เสี่ยมกับกุ้งนะพี่น้องนะ กุ้ง เต็มรถมากอกเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็ เริ่มทยอยมาหลายเป็นสิบคันแล้วพี่น้องเป็นสิบคันแล้ว ซื้อกัน หลากกันนี่อย่างหลากนี่อย่าง นี่เป็นหอยแกะเนาะพี่น้องเป็นปลาเสี่ยม ปลาเสี่ยมปลานางหอยแกะ นั่นนี่ก็เต็มล่ำรถเลยพี่น้อง ปลารถก็ยังมีเลยพี่น้องเป็นรถ ถ้าไหนเป็นผักหวานใหม่ๆพี่น้อง โอ้ยรถคันนี้ปลารถรถคันนี้ไหมพี่น้อง นี่เป็นหอย หอยขมแกะพี่น้องหอยขมแกะ อันนี้ก็ทางเป็น เป็นแม่ปิ้งพี่น้องเป็นแม่ปิ้ง คึกคืนพี่น้องมื้อนี้วันที่สิบเอ็ดเนาะพี่น้องเมษา อย่าลืมนะพี่น้องตลาดนี้เปิดคู่มือ ตลาดช่องจอมหลังโลตัสเปิดทุกวันผู้ใดอยากค้าอยากขาย บ่มีแนวทางการขายก็แวะมาเลือกมาซื้อบ้างพี่น้อง มันก็รถคันหนึ่ง เดี๋ยวมาซื้อบ้าง นี่เพิ่นก็เลือกผักหวานเนาะพี่น้องเนาะ ปลาปลารสพี่น้องปลารส ปลารสปลาคอเบ เป็นปลาเสี่ยมพี่น้อง ราคาก็มาสอบถามเอาพี่น้องมาต่อรองราคาเอา ตลาดช่องจอมแม่ค้าอยู่นี่เพิ่นเว้าไทยได้หมดพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็ดึงเอาเลยพี่น้อง ผู้ใดอยากได้อะไรก็ดึงเอา โอ้ยก็ญาติกันคือกันพี่น้อง เอาแล้ว คึกคืนครับมื้อนี้ค่อนข้างคึกคืนเนาะพี่น้องเนาะ แม่ค้าคนไทยหลาย อืมเบิ่งที่ละพี่น้องญาติกันปุ๊บปั๊ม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 เอากันไปขายพี่น้อง ผักหวานกองใหญ่ๆเหมือนแล้วพี่น้อง ผักหวานกองใหญ่ๆเหมือนแล้วนี่ก็รถนี่ก็มาล่ำรถนึงก็รถใหญ่ๆก็สิเหมือนแล้ว เป็นดอกกระเจียวเด้อพี่น้องดอกกระเจียวสิหลาย นี่ว่าวันก็เบิ่งปลาเขาเนาะพี่น้องเนาะปลาเทียมปลารส อืม อืมหลากตะลุดตะลุดไปแล้ว หมดเลยที่ถ่ายรถพี่น้อง ปลาเสี่ยมงามกับร้อยสามพี่น้องร้อยสามสิบปลาเสี่ยมสวยๆ
เนี่ย ทีนี้เธอไปแยกเอาเด้อที่ไปแยกช่างเอาเด้อที่เขียนไปก่อน เธอมา
ไหนยายอ้อยได้อะไร
โอ้ได้อะไรอยู่นี่
เออ ผักหวานครับ ที่เลือกผักหวานเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งว่ามันหล่นวะเอาเทอีกเบิ่งเทปืดปืด ฮึม
เอาเด้อพรุ่งนี้ไม่มีแล้ว
อ้าวพรุ่งนี้ไปไหนล่ะครับ
เพราะว่ารถรถรถเขาไปเที่ยวกันหมด
ไม่มี
เที่ยวหมด จะได้ซื้อต้องขาย จะได้หยุด ได้พักผ่อนได้รู้แล้ว
รถเขาหยุดบ่
เพราะว่าสงกรานต์เขาไปเที่ยวไงคะ
อ๋อพวกแม่ค้าแม่ค้าไปเที่ยวกันนะ
ใช่งั้นเขาไม่มีใครเก็บหรอกจ้ะ
อ๋ออย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อวันที่มื้ออื่นวันที่สิบสองนี่ บ่มีพะนังมีกะอาจสิน้อยพี่น้อง เขาไปเที่ยวพี่น้อง คึกคืนครับมันนี่คึกคืนแม่ค้าคนไทยหลาย นี่ปลาลด โอ้ตากแดดเดียวเงี้ยปลาลด อืมอืม ในโลเท่าไรปลาลด
สองสาม
สองสามพี่น้องสองร้อยสามสิบพี่น้องพี่น้อง ปลากด นี่ปลาบูปลาบูมีเด้อพี่น้อง กุ้ง เป็นล่ำรถพี่น้องทั้งนั้นมีแต่ปลาเสี่ยมปลาอย่างเลย ทั้งพวกก็เป็นเห็ดแห้งเลยพี่น้องเห็ดแห้งเป็นทาน ทานเป็นโกดังเลยอย่างนี้ เขาบอกว่าเป็นโกดังโกดัง ไข่มดแดงก็มีด้วยพี่น้องไข่มดแดงก็แวบๆเห็นอยู่ อึ่งก็มีมาหน่อยหนึ่งพี่น้องอึ่ง อึ่งแต่ว่าอึ่งตาย สวัสดีครับ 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 สวัสดี ผลมาเยอะเลยวันนี้ ปลาเสี่ยม ปลาเสี่ยมแล้วกับกุ้งพี่น้อง ร้านนี้จะค่อนข้างหลายกันขนมาเป็นรถตู้รถตู้พี่น้อง โอ้นี่ปลา ไปไทยเบียร์พี่ ไปไทยเบียร์เบียร์ใส่ออกเรียบร้อยหอดบ้านเขาไปปิ้งรถพี่น้องเอาไปขายรถผู้ขายล่างๆก็ขายรถ กุ้งเนาะพี่น้องเนาะ กุ้งก็จะเป็นปลาปลาหมูวะเนี่ยปลาหมูปลาหมู ปลาเสี่ยม อย่าลืมเลยน้อง ปลานี่เบียร์โลละห้าสิบบาทส่งโลละห้าสิบบาทปลาไปไทยเบียร์พี่น้อง โอ้ดิปลาอย่าง ปลาข้าวพี่น้องปลาข้าว โอ้มดแอดแหลดพี่น้อง มดแอดแหลด ผักหวานมดแอดแหลด ดอกกระเจียว มันที่กอง
เป็นเขามีมันเลยตัวสักไม่เป็น โลแปดสิบ
ปลาตัวทุ่งโลแปดสิบ ปลานาง
ปีไหนฮะ
ปลาซิวแก้ว โอ้ยปลารดเจ้าน่ะนั่งเฝ้าไหมกองจนพูนกำลังขาว
อันนี้กิโล อันนี้กิโล เนี่ยอันนี้กิโล พี่อันนี้กิโล
ปลารดต้องนั่งเฝ้าว่าสันปลารดหาย แม่นบ่ ต้องนั่งเฝ้าเลย ว่าสันหายปลารดน้ำงามพี่น้องปลารดน้ำงาม มันนี่หลายพี่น้อง มาหลายอยู่ เป็นกุ้ง มึงเสียปลาเสี่ยมมึงเสียพี่น้อง อึ่งที่มันตายแล้วเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ร้อยห้าสิบพี่น้อง ถ้าอึ่งเป็นนั่นร้อยเจ็ดสิบครับ แต่มันมีมาน้อยพี่น้องมีมาน้อย เดี๋ยวว่าบันทิพายเบิ่งอึ่งเนาะพี่น้อง
ไหนละปลาเสื่อมอ่ะ ไม่มีปลาเสื่อมเลยค่ะรับไปแค่ร้อยกิโลแล้ว เดี๋ยวไหนจ้านี่ฉันเล่าเนี่ย เขามาแล้วเขาไม่ให้เหลือเขาซื้อไปขาย
ครับพี่น้อง พี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้แล้วพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้อง กดติดตามกดใจ ให้บ่าวบรรณ์แน่ฝากไว้สำนี้ โอกาสหน้าพบกันไหมครับสวัสดีครับ
มานั้นนะ ราคาว่าน้องลาเลยเที่ยวหมดอะ